สวัสดีครับ ผมหมูหยองนะครับ ก็งานคิงปีนี้นะครับ ในรุ่นเทอร์โบเดิมยางเรเดียนนะครับ เจอผมแน่ครับสองคันนี้ครับ แรงจริงเปล่าถ้าแรงจริงเจอผมแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมเอยังเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งใน Seven Racing Drag งานคิงปีนี้เจอผมแน่ครับ
สวัสดีครับ ผมพฤติการโอ๊ตงานคิงปีนี้เจอผมแน่นอนบัวใหญ่เกียวโต้ช่างยา
ครับสวัสดีครับ ผมเก่งเฮดเดอร์เลซี่ครับ งานคิงปีนี้เจอผมแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมช่างกูใส่สี่ งานคิงปีนี้เจอผมแน่ในรุ่น All New D-Max Turbo สามพัน ครับผม
สวัสดีครับ ผมช่างเอ็กซ์เพชรเกษมสี่แปดครับ ปีนี้งานคิงปีนี้ผมส่งรถลง สาม รุ่นครับเซเว่น ซี ดี ห้าหกเซเว่น สี่ เอ็ม เซเว่นโปร เจอกับผมแน่ครับ
สวัสดีครับ ผมจากทีมวิทอยเสีย งานคิงปีนี้เจอผมแน่ไดเรกอีสุ
สวัสดีครับ ผมช่างแกะไฮเทคยนต์งานคิงปีนี้เจอแน่ครับ ซี ดี ห้าหก
สวัสดีครับ ผมช่างเต้สายสามครับ ปีนี้งานคิงเจอกันแน่ครับไดเรกโปกับไดเรกอีซูครับ
สวัสดีครับ ผมช่างมงโชคชัยคำเร็วครับ ปีนี้ส่งงานคิงส่งสี่รุ่นครับ มีเทอร์โบสแตนดาร์ดยางเรเดียน บี จี เอส ยางเรเดียน แล้วก็เทอร์โบใหญ่ยางเรเดียนครับ แล้วมีวีโก้ไททันครับสี่รุ่นครับ งานคิงปีนี้เจอผมครับ
สวัสดีครับ ผมบาสโปรสปีดนะครับ งานคิงปีนี้รับรองสนุกแน่ครับ โปรสปีดชุดใหญ่ครับผม
อ่าสวัสดีครับ ผมทีม ตัวแทนจากอู่เทียนรุ่งเซอร์วิสนะครับผมปีนี้ผมส่งรถเข้าแข่งขันในงาน King of Race Truck ปีนี้ทั้งหมด สาม รุ่นครับผมก็มีรุ่นรุ่นแรกก็มี All New D-Max สอง ก็มี All New Shape สาม เป็น Vigo Turbo Standard Thailand ปีนี้เจอผมได้ครับ
เอาละคุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาได้เห็นรถสวยๆมากมายนะฮะกับทีมของคุณออสนะครับแต่วันวันนี้เนี่ยก่อนที่จะไปขับขี่กันมันๆผมได้ช่างภาพมือโปรนะฮะชื่อว่าคุณอิกสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
คุณอิกครับขออนุญาตวันนี้สัมภาษณ์คุณอิกนี่ดูแลเว็บไซต์แล้วก็เอ่อเรื่องของการถ่ายภาพอยู่ด้วยนะฮะเอ่อเว็บอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ผมดูของไนโตที่สิงคโปร์หลักๆครับผม
ครับ หลักๆเลย
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่านี่เรียนจบเรื่องถ่ายภาพมา
ใช่ครับ
certificate อะไรครบแล้วกล้องที่ใช้ ในเรื่องของการขับขี่สนามแบบนี้ ซึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหว
ครับ ครับ
นะฮะต้องใช้กล้องหรือว่าเลนส์ในรูปแบบใดครับคุณนิก
ตอนนี้ผมใช้ในส่วนของช่วง tele นะครับ
ครับ
ก็เก็บอยู่ประมาณช่วง สี่ร้อย นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเข้าได้ในตามทุกโค้งอยู่แล้ว
อืม
แต่เราสามารถ
อ๋อ
pan ตามได้
แพนตามได้หรือว่าบางทีที่จะเจาะก็ถึงเข้าสนามไปเจาะมุม
ใช่ครับ ใช่ครับเลือกมุมได้ครับ
นะฮะ ได้ความรู้เยอะเพราะว่าคุณอิกเนี่ยถ่ายให้กับรายการเราทั้งซุปเปอร์คาร์ที่ meeting แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาลองฝีมือกันในเรื่องของมอเตอร์ไซค์เพราะคุณอิกนี่ปกติไม่ค่อยได้ถ่ายมอเตอร์ไซค์
ครับ เอ่อ นับครั้งได้
นับครั้งได้ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากคุณอิกครับถ้าสมมติคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะติดต่อให้คุณอิกไปถ่ายภาพ
ได้
คุณผู้ชมสามารถดูในในพวกเว็บไซต์หรือว่าอะไรของคุณอิกได้
ได้ครับก็ Facebook นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็น Eikshot นะ ครับ
I C K
R E I K
อ๋อ E I K X
apostrophe S แล้วก็
ครับ
Shot S H O T
ช็อต โอเค คุณผู้ชมสามารถดูได้ใน
ครับผม
Facebook
นะครับแล้วก็ใน
นะฮะ แล้วก็ติดต่อติดต่อได้ยังไง
ก็ในในเพจจะมีเบอร์ติดต่อได้เลยครับผม
อ๋อก็รับจ้างถ่ายเลย
ใช่ครับ
ได้เต็มที่แล้วอันนี้เว็บนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นของเอ่อก็คือผมเป็น based on ที่เมืองไทยคนเดียว
อ๋อ
ใช่
แล้วคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อคุณอีกได้นะฮะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณมาก
ได้เลยครับ ผมขอบคุณมากเช่นกัน
นะฮะและเดี๋ยวรับรองได้ได้ช็อตมันๆแน่นอนคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คันผมไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตไปขี่ก่อนนะ
ได้เลย
ฝากถ่ายงามๆ
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
Hey kid, do I have your attention? I know the way you've been living. Life so reckless, tragedy endless. Welcome to the family. Hey, there's something missing. Only time will alter your vision. Never in question, lethal injection. Welcome to the family. Not long ago, you find the answers were so crystal clear. Within a day, you find yourself living in constant fear. Can you look at yourself now? Can you look at yourself? You can't win this fight. In a way, it seems there's no one to call when our thoughts are so numb and our feelings unsure. We all have emptiness inside. We all have answers to find. But you can't win this fight. I have to question what's with the violent aggression. Details blurry, lost them too early. Welcome to the family. Hey, why won't you listen? Can't help the people you're missing. It's been done, a casualty rerun. Welcome to the family. I try and help you with the things that can't be justified. I need to warn you that there is no way to rationalize. So have you figured it out now? So have you figured it out?
Can't win this fight. No way it seems there's no one to call when our thoughts are so numb and our feelings unsure. We all have emptiness inside. We all have answers to find. But you can't win this fight. For you and all mankind. I lost my mind. Psychotic, rabid dementia. I won't be fine. I see you're a king who's been dethroned. Cast out in a world you've never known. Stand down, place your weapons by your side. It's a war in the end we'll surely lose, but that's alright. So have you figured it out now? So have you figured it out? And in a way it seems there's no one to go when our thoughts are so numb and our feelings unsure. We all have emptiness inside. We all have answers to find. But you can't win this fight.
You are the voice of reason that I can't escape. Cut me down a thousand times a day. I don't need You anymore. I don't need you anymore. I trusted you and there was no one else. All you did was make me doubt myself. Don't believe you anymore. Don't believe you anymore. You bled me out, you tore me down. Your time has come, you can go. 'Cause you're alive. All my faith has been wasted, wasted. I don't need you to save me anymore. I'm fragile, but I'm not a fool. I won't hear another word from you. You won't hurt me anymore. You won't hurt me anymore. The hand I held has held me down. It took so long, now I know. 'Cause you're alive, alive. All my faith has been wasted, wasted. Alive, alive. I won't sit here and take this anymore. You can say anything that you wanna say, but my attention's long gone and turned away. You're such a lie, you are only the enemy. Everything you are, I will deny. 'Cause you're alive, alive. I'll just come out and say it, say it. Alive, alive. All my faith has been wasted, wasted. Alive, alive. I don't need you to save me anymore. I don't need you to save me anymore. I don't need you to save
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ได้เห็นภาพบรรยากาศนะฮะทั้งหลาย ๆ มุมในการขับขี่ S พัน อาร์ รวมถึงเจ้ารถหลากหลายมากที่ Thailand Circuit นะฮะซึ่งทาง Thailand Circuit ก็มีคลาสนะครับในการเรียนการสอนในเรื่องของการขับขี่เบื้องต้นจนไปถึงเอิ่ม Intermediate ก็คือการขับขี่แบบในรูปแบบสนามนะฮะและเพื่อปั้นเป็นนักแข่งเลยก็ว่าได้นะครับสามารถสนใจก็ดูเว็บไซต์ของ Thailand Circuit ได้นะฮะและวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเอ่อคุณอิกนะครับที่ถ่ายภาพสวย ๆ ให้กับรายการนะครับขอบคุณคุณออสนะฮะที่วันนี้ได้ให้ดูรถแปลกนะครับแล้วขอบคุณคุณแท่น Thailand Circuit ด้วยที่เอ่อให้รายการเราเนี่ยได้มาทำทุกวิถีทางกับสนามของเขาเสมอมานะฮะเอาละครับเดี๋ยวชมช่วงท้ายของรายการ Race Show ของเรานะฮะตอนนี้หลักๆเลยคุณผู้ชมถ้าจะเตรียมตัวมาขับขี่ในสนามแดดอย่างนี้เมืองไทยนะฮะนอนให้พอนะครับดื่มน้ำให้มากอันนี้สำคัญมากๆเพราะคุณผู้ชมดื่มไปเท่าไหร่เนี่ยจะออกเป็นเหงื่อฮะจะไม่ปวดฉี่ทั้งวันเลยแถมแบบแถมแบบเขาเรียก dehydrate แบบขาดน้ำมากๆนะฮะอะไรครับวันนี้ขออนุญาตไปแบบต้องขับรถกลับไปช่องสามทำวิทยุต่อนะฮะ ชีวิตอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเอาละครับชมช่วงท้ายของรายการ Race Show ของเราครับ ขอบคุณคอนเทนต์ดีๆนะฮะที่ให้วันนี้ได้ความรู้กันขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในรายการและขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ชมรายการของเรานะครับโดยนี้แจกเสื้อ Race Show ห้า ตัวเหมือนกันนะฮะดูรายละเอียดได้ที่ race show ที วี ดอท คอม หรือว่าคุณผู้ชมฮะถ้ามีคอมเมนต์นะฮะอยากให้รายการ Race Show จัดทริปมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถซิ่งไปที่ไหน ผมขอเรียกว่าขอสถานที่ที่อำนวยความสะดวกและให้รายการของเราเนี่ยได้ทำรายการรวมถึงจัดทริปกับแฟนๆของ Race Show ได้ด้วยนะฮะ ไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรชโชว์ ดอท ที วี เอาละครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ Race Show ขอบคุณผู้บริหาร Speed Channel ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ